Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ Datoen i dag er วันนี้วันที่ 23 เดือนมกราคม ปี 2021 เราจะมาพูดเป็นภาษานอชก็คือวันที่ 23 เดือนมกราคม ปี 2021 พูดเป็นภาษานอชแบบนี้นะคะ 23. Januar 2021 23. Januar 2021 23. Januar 2021 วันที่ปุ๊บ พูดได้ปั๊บคือ 23. Januar 2021 23. Januar 2021 อีกรอบหนึ่งนะคะ 23. Januar 2021 หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ส่งแชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่กำลังฝึกพูดภาษานอร์เวย์ระดับพื้นฐานอยู่นะคะ ยังไงถ้าหากสนใจอยากฝึกพูดวันที่ไปด้วยกันกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งคลิปมาฝึกพูดวันที่ไปด้วยกันทุกๆเช้าตลอดปี 2021 คลิปนี้ขอบคุณแล้วเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ